การจะเล่นมาครับเซิร์ฟมินิเกม ตอนที่2นะครับ ครับคลิปที่แล้ว skin พี่แชมป์ไม่นำโชคครับ นี่นะครับ พี่เต้ครับ เซฟไฟเออร์ไปไม่นำโชค ลุงนี้รู้จักไหม รอครับรอครับ จะ โอ้ยสัน นี่ นี่ครับ เมื่อกี้ได้เสียงแมวครับแมว ไปยัง พี่เต้จ๋าพี่เต้ เหลือ43 42ครับ คลิปนี้อาจจะน่าจะประมาณ เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ครับ คลิปนี้อาจจะเกิน10 นาทีได้ แต่ถ้าวันนี้ เตียง มันโดนทำลายก่อน อาจจะไม่ถึง10ก็ได้ครับ10 นาทีเพราะว่า คลิปที่แล้วมันก็ไม่ถึง10ครับ
ได้มานี่ลองใช้ฝีมือให้ดีสิ
มาเป็นไงวะ อ๋อครับ มาทีมสีอะไรวะ อ๋ออันนี้ อันเก่าดีกว่าโอ้ ไม่ว่าแต่อันใหม่นะเนี่ย
ฉันจะต้องทำลายเกาะและกำจัดเจ้าปีศาจนั่นซะ
นะ
ไปเถอะครับเรามีเวลาเพียง7 วินาทีที่จะออกจากเกาะนี้นะ แกคิดว่าเขาทำได้ไหมเฟรด
ไม่รู้สิแต่ว่าตอนนี้เขาทำได้ดีแล้วนะฉันว่า
อ้าวเฮ้ยใช่ละ
เอา
เอาบล็อกครับเอาบล็
เจ้าปีศาจอย่างดีเชียว
อกนี่ใช้เป็นเขาเรียกอะไรวะ
ฉันรู้ ว้าวเจบอรักไม่ใช่เล่นนะเฟรดนา
เออนายว่าไงนะสัตว์ป่ากับคนและแมวกับผู้หญิงพวกนั้นน่ะนะเห็นไหมว่าเขาดูเหมือนฉันมากเลยนะ
โอ้โหเฟรดแกพูดเล่นเปล่า
ไม่ เออฉันพูดจริงๆแน่นอนเขาดูผอมไปหน่อยแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วดูนี่สิบานี่เห็นไหมว่ามันเหมือนฉันเลย
มันเหมือนตอนที่หูแกกระดิก
เฟรดเธอกำลังดูทีวีอยู่เหรอ
ดูนี่สิบานี่เธอโชคดีจังใครอยากจะจูบฉันก็เชิญเลย
นี่อะไรกันเนี่ยฮะหยุดขัดเถ เฟรดจะเป็นอะไรไปฮะ
ฉันเพียงแสดงให้เขาดูว่าระหว่างเจมส์บอนด์ร็อกกับฉันมันเหมือนกันแค่ไหน
น่าเก็บมากเลยเฟรด
เจบอนร็อกทั้งสองคนดูคนนี้คนเดียวเหรอฮะแค่ก้อยกับแบมแบมก็ไม่ได้ดูทีวีเลยนะสิฮะ
รายการนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กนะมันเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งความรักไม่ความชั่วร้าย
นะครับ
สวยการปฏิบัติ
เสียงอาจจะเงียบหน่อยครับ
เอาล่ะถ้าเธอสนใจเรื่องการปฏิบัติการลับแล้วก็ตอนนี้ฉันมีให้เธออย่าง
แล้วสีอะไรอ่ะ
ครอบครัวร็อกว่าจะอยู่กินข้าวเย็นกับเรา
orange
ไปตลาดเพื่อซื้อหมูแฮม
เราทีมสีแดงเนาะ
โอ้ได้เลยวิมาได้เลยไม่ต้องไล่
ทำไมเราลอยหลัง
ด้วยนะเพราะมันจะเสียเวลาและทุกคนอาจจะหิว
ยังไงมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคไปเถอะไอ้เจ้า
นะครับมันล็อกหมดได้
ไปด้วยแน่เลยเฟรด
นะครับเห็นมันเป็นมันเห็น
ใจพวกเขาเลยจริงๆนะ
ข้างล่างมันมีอะไรครับ
ยอมรับคือวิลมา
เบสบอยอยู่กลางอากาศใช่ไหม
ตื่นเต้นเสมอนะเหมือนเจบอนร็อก
จ้ะ โนโนโน
อะไรตื่นเต้นสำหรับพวกเขาเลย
นี่ครับก็ปีสกินคนอื่นมาเรื่อยๆครับ เฮ้ย ไม่ ไอ้สัตว์เอ้ย
ปัญหาในชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือการผจญภัย
ที่เดินมาอย่างเทียนตกอย่างสวยครับ ทำไมเมื่อวานผมยังบังคับปุ่มเลย
ทุกอย่างเหมือนจะเป็นคน
ฮัลโหลวัสแมน
ความสามารถคือเลือดสีแดง
วันนี้ผมไม่ได้กะสวัสดีครับว่า เกิดปัญหาในการถ่ายคลิปทั้งหมด ว่าตอนแรกเครื่องมันแหลกๆครับ
อาหารแน่นอนเลยนะ
เอาไม่ใช่ละ
จะพูดถึงเรื่อง
ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
รีบไปอะโชคดีแล้ว
แย่งเพื่อนครับ
โอ้พระเจ้าแกเห็นใช่ไหมเฟรด
ใช่นายคิดว่านั้นจะให้เขาไปทางหรือ
ไม่รู้หรอกนะแต่ถ้าเป็นฉันฉันเดินดีกว่า
ที่อยู่ที่เขาให้ไว้คือ171 สโตนเลน แกคิดว่าจะทำไงดีฮะ
ที่ว่าเราควรลืมมันซะเลย
ไม่เอานะบาร์นี่มันอยู่ไม่ไกลหรอกนะ
พระเจ้าฉันไม่รู้หรอกเฟรด
เราคงไม่ตายหรอกนะถ้าเราช่วยเขาใช่หรือเปล่าบาร์นี่
แกอาจจะพูดถูกนะเฟรดนะแต่ทำไมเราไม่เอาไปใส่ตู้ไปรษณีย์แทนนะ
ฉันคิดว่าคงด่วนนะ
ยายกูโดน เฉียดไป
แกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าบาร์นี่
ไม่รู้สิเฟรดแต่ว่ามันเกือบเกิดขึ้นกับเราแล้ว อีกแล้วเฟรด
ตายแล้วครับตาย อันนี้ผมตายแค่ครั้งเดียวเลย <coughs> โอ้ยอาย เสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมเป็นหวัดครับ โอ้ยนี่เป็นชุดที่โคตรเท่เลย 3
โอเคใช่ไหม
เกือบไปแล้วนะ
ใครตาย
ใจทำให้แกกลัวนะป๋าเนี่ยแต่ฉันคิดว่ามีคนคิดไม่ดีกับเราแน่
ตึ๊ดตะได้ได้ได้จะได้
ฉันคิดว่ามันร้ายกว่านั้นอีกเฟรดฉันคิดว่ามีคนพยายามจะฆ่าเราอ่ะ
ต้อง เอา
ใช่ใช่
โอ้ย
เก็บโตนี่เลย
มันมี pickaxe สองอันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอาโซ่เข้าไปใต้ประตูเถอะนะป๋าเนี่ย
แล้วยังไงอีกอ่ะ
แล้วเราก็ต้องวิ่งอ่ะ
โอ้นายฉลาดมากเลยเฟรด
อะไรอะไรจะ
อย่าเฟรดช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยจะไปเดี๋ยวนี้นะเพื่อน
โอ้ยตายแล้ว ขอนะครับ มา
ฮัลโหลรูปหล่อ
วันนี้มันไม่มีเพชรใช่ไหมเอ๊ะอะไรวะ ไม่เพชรมัน
บอก
ใครมี
ว่าอะไรที่ทำให้คุณสองคนต้องมาสถานที่แห่งนี้
ผมเข้า lucky block ไว้เป็น เอา
คือว่า พูดว่ามันเป็นความโง่
เก็บมาแล้วเราไม่ใช่เหรอ
คนขอให้เราส่ง
เออ
แผนผังคุณวาดแผนผังไว้แล้ว
อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยมันโง่จริงๆก็เขียนที่อยู่ผิด
เรายังไม่ตายเพราะว่าเรายังไม่ไปทำอะไรกับมันเลย
เอาละฟังนะมันอยู่เลยตึกไปอีก2บล็อกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ป้อมไฟ
ปล่อยให้นั้นมันโง่ไปเอง
โอ้เราไม่ไปเราคือว่า
ง่ายมันจะมีเพชรด้วยเนี่ย
ใช่ครับมีบ้ากับเบตตี้กำลังรอเราอยู่ที่บ้านอ่ะ
ชื่อใครว่าไปกินหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ขอร้องเถอะนะคุณต้องช่วยฉันนะฉันเป็นคนไม่สวยเลยจริงๆ
นี่ครับ บุกไปเลยเอ้าทางลงไม่มี
แบมคุณตัวใหญ่แข็งแรงแล้วก็ยังรูปหล่อ
ไม่ได้ เอาไปเพื่อนให้
ด้วย
โอ้ย เอาละฉันอาจจะช่วยเธอก็ได้ ได้มาอะไรอ่ะ
มีคนอยู่ที่ประตู
รออยู่นี่เถอะนะไอ้หน้าโง่รูปหล่อทั้งสอง
เอ๊ะจะพูดมาหาคุณเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่มีเวลาที่จะอธิบายจำเอาไว้ว่าอย่าบอกอะไรกับเขาไม่ว่าเขาจะทรมานคุณแค่ไหนเนาะ
อะไรนะทรมานแล้วเหรอเอ๊ะก็รอก่อนสิ
ลาก่อนนะรูปหล่อ
เอ๊ะคุณจะไปไหนอ่ะ
ถ้าเป็นวันสำคัญจะโดนจับไม่ได้จำไว้ด้วยว่าอย่าบอกอะไรเขา
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเซ่โถ่เอ้ย
เพราะเราทีมสีแดงสีแดง ทีนี้ ครั้งก่อนเราสีอะไรอะ เมแล้วคนเดียวเลย เดี๋ยวแรกวอลสัก4-5 สิ
แผนการคือมีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเราอยู่ตรงนี้นะเราให้กับเขาไปแล้วเขาหายตัวไปแล้วอ่ะ
จ้า
ใช่แล้วเขาหายเข้าไปในกำแพงนะ
อันนี้คุณรู้ไหมมันเริ่มต้นจาก
แลกจนหมดเลยก็ได้นะ
เราบอกคุณแล้วเราบอกอยู่ไงโอ้ยแล้วบอกคุณนะ
ใช่คือไม่มีอะไรที่จะ
โอ้โหวิธีแรกยาวเลยครับ
ไม่บอกเราจะหาคนมาทำให้แก
โอ้คนเยอะเลย
ฟังนะเพื่อน
วิธีทำให้บล็อกขายครับรู้ไหมทำไง
เพื่อที่จะซื้อ
วิธีก็คือ โอ้
ด้วย
โอ้เหนื่อย ยังไม่อยากเดินตกก็ตกไปเลยโอ้
เหลือเพียงโอเอซิสและอุดมสมบูรณ์แห่งสุดท้ายอัศวินหยดนมและเหล่าผลไม้จึงออกเดินทาง ด้วยอากาศที่ร้อนระอุจึงทำให้พวกเขาเริ่มอ่อนล้า เจ้าปีศาจได้ปรากฏตัวขึ้น ฮีโร่ดัชมิลคิดมาแล้ว เขาเริ่มอ่อนล้าลงเรื่อยๆ
เมื่อกี้ทีมสีเขียว นั้นก็ไปเอาอาวุธก่อนกันแล้วกัน
ด้วยประโยชน์ของแคลเซียมโอเมก้า 9 และกรดอะมิโนทำให้เขากลับมาสดชื่น
ผมวิ่งเล่นแบบโทรศัพท์ผมเล่นมันเก่งมาก อย่าคอมดิ คอมก็น่าจะปานกลางหน่อยมั้ง
ฮีโร่ดัชมิลคิดสามารถช่วยดินแดนให้กลับมาสดชื่นและมีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง
สายอย่างนั้นแหละ
ประโยชน์สดชื่น
อย่างนั้นแหละว่า
สนุก
อยู่ไหน ไอ้บอกสารเลวทั้งหลาย มันจะฆ่าฉันหรือเปล่า เมื่อใครตอบวะ ก็ออจะรออยู่
กาวิสคอน Dual Action เพื่อบรรเทาสองอาการ เชื้อโรครายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณเปลี่ยนมาใช้เดตตอลเพื่อการช่วยปกป้องที่เหนือชั้นทำความสะอาดทุกพื้นผิวและฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% คุณจึงมั่นใจได้เต็มที่ เดตตอลปกป้องมั่นใจทุกวัน
ทำไมเราตายกันขนาดนี้วะ นะแต่ขอหลายยายไม่ใครมาทุบเตียงนอนก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวมันจะเป็นแบบคลิปก่อนอีก เพราะว่าคลิปก่อนคลิปแรกคลิปแรกก็แหละ ยังไม่ถึง6 นาทีก็ตายแล้วไงใช่ นั่นแหละ ยังไม่ทำไม แต่เขาว่า แม่งทีมเสียอะไรอย่างแม่งมาไอสัตว์ยังพูดไม่จบเลย
กระต่ายบิน
อี
ใหม่เฮโมวิโก
ไอสัตว์
วิตามินและเกลือแร่รวม15 ชนิด
มาไม่เจ็บเตะใช่ไหม
วันละ1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
เปิดความลับเพื่อนๆ
ซุปแมน
ด้วยกันเปลี่ยนจากของเก่าให้เป็นของใหม่
ซุปแมนเขาคือพี่เต้นะเขาจะมอย ไอ้คนมันจะกูตายเลยอ่ะมาเหรอเขาก็เขาจะมอย อ๋อเขาคือพี่เจน ไอ้สัตว์เอ้ย นี่คือตายเลยประมาณ4-5 รอบอะ
ที่เราเป็นเพื่อนไปสร้างสรรค์ฝีมือด้วยกัน เจอกันนะคะ
เจอ โอ้ยทำไมไม่เรียนเบี้ยตลอดทุกครั้งเลยวะอาจารย์อาจารย์นะครับขอครั้งนี้ถ้าตกนี่คือ ตายแล้ว ซุปแมนเลยนะทูซุปแมนซุปแมน ทำสองอะไรก็เป็นเลย มันขุดอะไรวะ
วันเสาร์อาทิตย์8 โมง
<laughs>
มาร่วมตะลุยโลกแห่งเวทมนต์ ในการผจญภัยของเหล่าโพนี่
ไม่ทีมสีอะไรวะ
ที่ไม่มีทางสิ้นสุดลงง่าย
จุดกลางใช่ไหม
ๆที่เต็มไปด้วยบทพิสูจน์ของความ
มันไม่มั่นใจอ่ะ
และมิตรภาพที่แข็งแกร่งของพวกเขา ใน
คลิปก่อนนะครับตายค่อนง่ายเลยนะครับ
Friendship is Magic
คลิปนี้อาจจะไม่ต้องตายเพราะว่าผมตายแล้วกันเมื่อกี้
ทาง
สำหรับน้องที่เป็นมือใหม่เนี่ยต้องหัดเล่นกันเพราะว่าผมเพิ่ง จริงๆผมเล่นที่จริงผมไม่ค่อยได้เล่นเวทบอลเท่าไหร่แล้วอะ
ของสามสาว
เล่นแต่อันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะลุยแอคชั่น
เล่นแต่ เล่น ดูแต่ YouTube อะ
บอน
สีแดงสูงอยู่เลยเลด
บัตเตอร์คัพ ใน The Powerpuff Girl วันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงเย็นทาง
นี่มันมืดแล้วนี่ สองคนนั้นไปตั้งครึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ เธอก็รู้จักเฟรดกับบาร์นี่ดีก็อาจจะไปเล่นโบว์ลิ่งก็ได้นะ
เอ้ยเฟร็ดฉันผิดหวังจริงๆเลยฉันคิดว่าเขาจะเสิร์ฟแชมเปญบนเครื่องอ่ะ
ไอ้บาร์นี่แต่เรื่องอย่างนี้แก
บายบายนะเพื่อน
แล้วเราโดนเล่น
ไปเกิดใหม่เลยไป
พามัวและตอนนี้เราอยู่กลางทะเลซึ่งเราอาจจะไม่ได้กลับบ้านเห็นหน้าเมียอีกก็ได้แก
โอ้ยสัตว์เอ้ย
คือปัญหาของนายนายมักจะมองอะไรในทางลบเสมอ
สีบัวไอ้ใช่สี
คิตตี้
อะไรวะ
ต้องรีบขอบังคับการเตรียมการให้เครื่องบินเราลงดู
อันนี้ถ้าคลิปหน้ามันจะมีอ๋อ
ไหนนะฉันเห็นไอ้ภูเขาไฟ
นี่แน่มาเลย
เปิดตูมขึ้นมา
สบายสุดเจ้าแล้วครับ
กำลังเปิดฝาออกเลย
ฉันคือชุดสารวันกับปืนลูกซอง
พวกแก แกจะพาเราไปไหนอ่ะ เคยได้ยินชื่อด็อกเตอร์ซินิเตอร์หรือเปล่า ด็อกเตอร์ซินิเตอร์ เขาเป็นด็อกเตอร์ปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์หมอฟันนะฮะ
ฉันรู้จักดรซิกสเตอร์มันเกี่ยวกันหรือเปล่า
เรื่องทั้งหมดที่มันน่าขบขันนะแกทำให้ต้องวุ่นวายกับคนอื่นๆนะฉันเฟรดฟลินสโตนและนี่ก็คือบ้านเรา แต่ หุบปากเขาสารคาน
โอเคก็เจ้านายนี่นี่
ว้า